แล้วผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dace ครับผม แล้วก็เนื้อหาในวันนี้ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนทำ skill ที่เป็น skill ปลอมตัวที่จะเปลี่ยนตัวเรานะให้เป็นถังนั่นเอง หรือว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือBarrel Disguise นะครับผมก็สำหรับตัว skill ตัวนี้นะครับสิ่งที่จำเป็นนะผมนั่นก็คือค่าชื่อเสียงครับหรือว่า charisma ต้องมี 25 หน่วยนั่นเอง ซึ่งวิธีทำก็แสนจะง่ายดายมากๆครับผม ซึ่งเนื้อหาในวิดีโอนี้นะผมก็ได้หยิบมาจาก Discord ของผมเองนะครับที่มีการแชร์วิธีทำนู่นวิธีทำนี่นะครับใครที่สนใจอยากจะถามข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับเกม Deepwoken เนี่ยก็ลองเข้ามาใน Discord Maple House ของผมได้นะครับผมแล้วก็เพื่อไม่เป็นการรอช้าผมเดี๋ยวเราเข้าไปในสู่เนื้อหากันเลย ซึ่งการทำ skill ปลอมตัวเป็นถังเนี่ยนะครับอย่างแรกนะครับทุกคนต้องไปที่เกาะ2ซีครับผมตรงข้ามของเกาะ2ซีเนี่ยจะมีเหมืองร้างอยู่เหมืองหนึ่งใช่ไหมครับก็ให้ทุกคนนะเข้าไปในเหมืองนั้นเพื่อตามหา NPC ตัวหนึ่งครับผมเขาจะนั่งอยู่ หลังจากที่เราคุยนะครับโดยที่มี charisma เนี่ย25 หน่วยเนี่ยหลังจากที่เราคุยเขาจะให้เราไปขุดแร่เหล็กมาครับพอได้รับ quest มาปุ๊บเราก็ต้องไปขุดแร่เหล็กตามที่เขาบอกครับผมหลังจากที่เราขุดแร่เหล็กนะครับเราจะบังเอิญเจอถังปริศนาครับผมโผล่ออกมา ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือเก็บพวกกล่องกล่องนั้นนะผมด้วยการฟัน แล้วกล่องพวกนั้นก็จะกลายร่างมาเป็นซอมบี้นะครับผมลุมตีเราซึ่งเราก็ต้องจัดการให้มันหมดนั่นเอง มันก็ไม่ได้ยากเกินมืออะไรมากสำหรับคนที่เวลตันแล้วเรียบร้อย แต่พวกเวลแรกๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่มั่นใจว่าจะสู้ไหวหรือเปล่า หลังจากที่เราสู้เสร็จนะครับแล้วเราก็ได้แร่เหล็กเสร็จเนี่ยเราก็กลับมาคุย NPC ตัวเดิมครับผมหลังจากที่เราคุย NPC ตัวเดิมปุ๊บเราก็จะได้ skill ตัวนั้นมาครับผมถ้าใครที่ skill เต็มมันก็จะบอกให้เราถอด skill นะครับเลือกถอด skill ใด skill หนึ่งนั่นเองและเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมในวิดีโอ footage ที่ผมมาใส่เนี่ยผมอาจจะ ไม่ได้คุยรับ skill อะไรนะ เพราะว่ามันเวลตันแล้วนะ ไม่มีre stat ไปได้นะฮะ ก็เลยไม่ได้ทำ charisma ให้มันครบ 25 นะผมก็เลยไม่ได้เห็นแบบเต็มๆว่ามันทำกันยังไง แต่ว่านี่คือวิธีคร่าวๆนะครับที่ผมได้ไปดูวิดีโอของต่างชาติมานะครับ ใครที่อยากดูวิดีโอเต็มก็สามารถที่จะกดลิงก์ใต้ description ได้นะครับผมหรือว่าลองเข้ามา Discord ของเราก็ได้นะครับลองมาสอบถามเขาดู แล้วก็ใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe กันด้วย แล้วก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ